อ่ะครับสวัสดีนะครับผมร้าน พี เอ อิเล็กทรอนิกส์นะครับ นะวันนี้ก็จะพาอ่า มาแนะนำวิธีนะครับนำ นำเข้าสถานีนะครับนะฮะ ให้แซมนะครับซึ่งเป็นโปรแกรมจัดรายการวิทยุออนไลน์ได้นะครับนะตามเว็บต่างๆนะครับ นะครับเรามานำเข้ายังไงมาดูกันเลยนะครับนะก็ให้คลิกมาที่ Desktop B นะครับ นะครับ อ่ะเมื่อคลิกมาที่ Desktop B นะครับให้เราคลิกที่บวกตัวนี้นะครับนะฮะ นะฮะตรงหัวข้อ encoder นะครับนะคลิกที่หัวข้อบวกเสร็จปุ๊บนะครับให้เราตั้งตรง select plugin นะครับนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็น เอ็ม พี สาม normal นะครับนะครับคลิกโอเคไป นะครับนะฮะอันนี้ก็มาถึงหัวข้อตัวนี้แล้วนะครับ to fast นะฮะ นะครับให้เราตั้งที่ fast night นะครับแล้วก็ format ก็อ่าแล้วแต่ที่สถานีนั้นๆเขาจะตั้งไว้นะฮะ ที่สถานีเว็บร้านซ่อมนะครับก็จะตั้งอยู่ที่ เก้าสิบ เก้าสิบหก นะครับ เดี๋ยวนะเอ่อสเตอริโออันนี้เป็นโมโนนะครับ เก้าสิบหก นะครับนะถ้าเท่าที่ผมจำไม่ผิดนะมันจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก นะครับนะฮะ ทับ สี่สิบสี่จุดหนึ่ง นะครับ กิกะเฮิรตซ์นะฮะตัวนี้นะครับสเตอริโอนะครับให้เราเลือกไปตัวนี้นะแล้วเราก็มาติ๊กตรง Auto Start Encode นะฮะ After นะครับตรงนี้นะฮะให้ติ๊กตรงนี้เพิ่มไปเพราะว่าถ้าเกิดเราอ่า เอ่อเราเชื่อมต่อกับลิงก์สถานีไม่ได้นะมันจะมันจะเชื่อมต่อให้เราภายใน ห้า วินาทีอัตโนมัตินะครับนะต่อมาก็มาคลิกที่หัวข้อ Server นะครับ ตัวนี้นะฮะ Detest นะฮะ Server ไอ พี นะครับนะฮะตัวนี้ นะเราก็ต้องไปเอา ไอ พี ในลิงก์ที่ เราจะจัดสถานีนะครับนะฮะเราต้องไปเอาตัวนั้นมานะ นะครับ ตามนั้น
ปวดหัวแล้วอะไรวะ
นะฮะก็ตัวนี้เป็นลิงก์ตัวนี้นะครับแล้วก็ตัว port นะครับ server port ก็ ให้พิมพ์ตาม port ที่ ที่เราจะลิงก์เข้าสถานีตัวนั้นนะครับส่วน password นะครับ password เราก็เอ่อ ก็ต้องเอาจาก เว็บนะฮะที่เราจะจัดรายการวิทยุนะของผมนี่เป็นเว็บ ดับเบิลยู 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 ดอท ร้านซ่อม ดอท คอม นะครับ นะครับอ่าแต่ไม่ใช่ password ที่ผมบอกนะหมายถึงว่าเว็บที่ผมจัดนะครับนะฮะก็เข้าไปไปฟังกันได้นะครับสมัครสมาชิกแล้วก็รับฟังได้ นะก็มามีอ่าอ่ะตั้งค่าเว็บไซต์ก่อนนะครับเว็บไซต์ ยู อาร์ แอล ที่เราที่เราจะจะ ทำการจัดรายการวิทยุนะครับตั้งค่าตรงนี้ไปนะครับ นะตัวอื่นก็ครบแล้วนะฮะ Station name นะครับตัวนี้ให้เราพิมพ์ชื่อที่เราจะแสดงผลหน้าหน้าเว็บนั้นๆนะครับนะฮะอ่าอย่างผมก็ ใช้ชื่อว่านะครับ ร้านซ่อมเมืองกาญนะครับ เมืองกาญ นะ นะครับ ตัวอื่น ก็ไม่มีอะไรนะครับนะฮะแค่นี้ นะครับ ตัวอื่นไม่ต้องไปตั้งค่ามันนะครับ ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับ นะครับ มันก็จะขึ้นมาตัวนี้นะครับนะฮะ เวลาถ้าเราเชื่อมต่อนะนะครับ นะให้เรากด play นะตอนนี้มันเชื่อมมันมันปกติแล้วให้เรากด play นะครับ กด play เพื่อให้อ่าให้เราใส่เพลงก่อนพอกด play ปุ๊บเพลงก็จะเล่น อ่าถ้าเป็นคิวสถานีเรานะครับ มันก็จะเชื่อมต่อกับเว็บนั้นๆเลยนะครับผมนะฮะ นะก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โปรแกรมแซมตั้งค่าต่างๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับนะไม่ยุ่งยากอะไรมากนะครับ นะ ก็ ฮะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม